ถึงเวลาลงทันแล้ว
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรเลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เมฆฝน ก่อตัวแล้ว
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้วผนึกจะคลายไม่ได้
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆ
แทงทะลุให้หมด
อย่า
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
ได้เวลาจัดการแล้วนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความเมตตาข้ามี ทีนี้ก็หายไปซะ
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า หา บทเพลงแห่งการรักษา
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆ เสร็จข้าละ
สงบ น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เมฆฝน ก่อตัวแล้ว
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
จงสัมผัสความพิโรธ
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้างคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
จง